สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเล่น 鬼滅たまごっち นะคะ Day 1 เนาะอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้ของมา อยากจะบอกว่าตอนนี้แทบจะไม่มีขายแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นเครื่องของน้องมุยนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้น้องมุยหรือเปล่าเราก็ต้องมาลุ้นกัน เริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็จะต้องตั้งเวลาตามใจเราเลย แต่เราเนี่ยก็ไม่รู้จะตั้งเวลาไหนเนาะเราก็เลยเลือกบ่ายโมงไปเลยละกัน พอเลือกเสร็จเนี่ยเราก็เริ่มเข้าเกมได้เลย นี่นะคะ เราก็รอให้น้องเนี่ยปรากฏออกมา นี่อยากจะบอกว่าน้องแอบหน้าเหมือนมุราตะมาก <laughs> พอได้มาเนี่ยเราก็จะให้น้องเนี่ยกินโอนิกิริเนาะพอกินโอนิกิริเสร็จเนี่ยเราก็จะให้น้องเนี่ยดื่มน้ำสักหน่อย step ต่อไปเนี่ยพอตกกลางคืนใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยก็จะมีน้องอสูรเนี่ยออกมาแล้วก็แค่กดตัวซ้ายนะคะ แล้วน้องก็จะสู้ในสไตล์ของน้องเองเนาะ แล้วก็จะมีโหมดนอนหลับด้วยนะทุกคน แต่ว่าโหมดนอนหลับเนี่ยเขาก็จะแค่แบบแค่ปิดไฟเปิดไฟนะ น้องจะทำอย่างอื่นไม่ได้เลย และสุดท้ายไม่ท้ายสุดเนี่ยน้องก็จะมีโหมดฝึกฝนตัวเองด้วยนะคะ ก็ฝึกฝนกับน้อง ROE นั่นเองก็คือน้องเนี่ยก็จะวิ่งใช่ไหมแล้วถ้าน้องอยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็ต้องกดตรงกลางเพื่อที่จะแบบจับแขนน้องให้ทัน อันนี้พี่ลีก็ลองเล่นนะคะ มันก็อาจจะมีพลาดบ้าง แต่น้องน่ารักจริงๆนะคะ เราเล่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าพอน้องเนี่ยกลายร่างเป็นเสาหลักเนี่ยน้องจะได้เสาหลักมุยหรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงนะคะ อาจจะเป็นกิยูชิโนบุเรนโกคุอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็ต้องมารอลุ้นในภายภาคหน้านะคะ อันนี้พี่ลีก็มา Day one ให้ดูก่อน เดี๋ยวต่อๆไปเนี่ยก็อาจจะเอามาลงเพิ่มนะคะ ถ้าคนสนใจ